สวัสดีครับผม มาพบพ้อกับ ช่องแม่นางงำคือเก่าเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้วันที่3กุมภาพันธ์2567เนาะครับพี่น้อง พ้อกับ FC พลังเงียบน้องอุ๋งอิ๋งคือเก่าครับผมมื้อนี้มาคุยกับพี่กับน้อง คือเก่าแหละครับ คิดฮอดทุกมื้อเนาะพี่น้องบ่ได้คุยมันก็ เหงาครับ นี่เตรียมตัวกำลังสิไปเตะตะกร้อครับพี่น้องเพิ่งเลิกงานมา ไปออกกำลังกายครับ แถววัดสุนทรนะพี่น้อง ออกกำลังกายแถววัดสุนทรนะ ปลายบางครับพี่น้อง เส้นใน ออกไปทางในตลาด วัดพระเงินนะครับ จะมีสนามตะกร้อสนามฟุตซอลหั่น มีไฟสปอตไลท์นะครับเนาะให้ เยาวชนให้หยังได้ออกกำลังกายหรือ ประชาชนทั่วไปนี่แหละครับสามารถออกกำลังกายได้ เป็นของหลวงนะครับเนาะออกกำลังกายมีไฟสปอตไลท์พร้อม ครับมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำการแสดงอยู่ตลาดรวยทรัพย์พี่น้อง สมุทรปราการมื้อนี้วันที่3คาดว่าสิอาญะคือเก่าครับมื้อนี้วันเสาร์พร้อม มื้อวันอาทิตย์วันหยุด มื้ออยู่วันที่4อยู่ พระประแดงอาเขตนะครับเนาะ ก่อนฮอดหันเฮาไปจากทางดาวคะนอง ไปจากทางบางปะแก้วก็อีก ก่อนฮอดบิ๊กซีสุขสวัสดิ์นะครับ อยู่ขวามือ บิ๊กซีจะอยู่ซ้ายมือ หันเฮามุ่งหน้าไปทาง พระสมุทรเจดีย์นะครับเนาะ เฮามาจากสามแยกดาวคะนอง จะอยู่ถนนสุขสวัสดิ์ครับ มื้ออื่น กำลังก่อสร้างทางรถไฟฟ้าพี่น้อง รถก็สิติดแหน่จักหน่อยแถวนั้น ตอนมื้อนี้อยู่ตลาดรวยทรัพย์ครับ สมุทรปราการ วันที่3มื้อนี้ วันที่4ก็สิคนก็สิไปส่งน้องอุ๋งอิ๋งหลายอยู่ครับ เพราะว่าก็สิทำการแสดงอยู่กรุงเทพ แล้วก็สิต่อลงไปโคราชนะครับวันที่4คนก็ต้องไปส่งสาวน้อยส่งน้องอุ๋งอิ๋งกลับอีสานนะครับเนาะ สนามแตกคือเก่าครับ งวดนั้นมา พระประแดงอาเขตช่วงนั้นโอ้ย คนหลายคักหลายแหน่สนามปราบเซียน ทุกมื้อนี้บ่มีหรอกครับสนามปราบเซียนครับ มีแต่เซียนปราบสนามครับทุกมื้อนี้ ขนาดเมื่อคืนนี่ว่ามันสนามปราบเซียนนะครับก็ เจอเซียนอุ๋งอิ๋งเข้าไปครับ ปราบได้ราบคาบครับเมื่อคืนนี้ คนล้นสังกะสีอาญะคือเก่าครับพี่น้อง ก็คือว่าเต็มทุกสนามนะครับบ่ต้องห่วงดอก สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บ่มีสนามปราบเซียนครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีแต่เซียนนะครับที่ปราบ คนหลายแฮงครับเมื่อคืนนี้สังเกตน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงสุดท้ายหอบฝันมาหลังฮ้านน้ำตาสิซึมๆอยู่นะครับ ประโยคสุดท้ายเนาะ คล้ายๆน้ำตาเพิ่นคลอๆเพิ่น คล้ายๆว่าดีใจครับพ่อๆแม่ๆ FC เพิ่นร้องนำ แล้วก็พ่อๆแม่ FC หลายแฮงเมื่อคืนนี้คนร้องนำหลายแฮงเมื่อคืนนี้ ผมเบิ่งในคลิปนะครับเนาะเขาเจ้าถ่ายคลิปมาให้เบิ่ง เพิ่นก็สิภูมิใจเพิ่นก็สิดีใจนะครับ พ่อๆแม่ๆร้องเพลงได้นำรู้สึกว่าน้ำตาเพิ่นสิคลอๆอยู่เมื่อคืนนี้อยู่สนามธูปะเตมีย์สนามปราบเซียน เจอเซียนปราบเข้าไปครับราบคาบครับ มากรุงเทพงวดนี้แตกทุกสนามครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิ๋งกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ แล้วก็ FC พลังเงียบเมื่อวานนี้เบิ่งคลิป ภูมิใจครับภูมิใจแล้วก็มีผู้ใดเป็นคือผมเนี่ยครับน้ำตาซึมครับ น้ำตาซึม กับ คลิปที่ว่า มีคุณน้านะครับคุณน้าท่านหนึ่งอายุท่านหลายดอก40กว่าปีคุณลุงเนาะคุณลุงซะ เป็นผู้ชายนะครับเนาะ มาจากทางบางยี่ขัน นั่งรถไฟฟ้ามา มาหาน้องอุ๋งอิ๋งมาด้วยใจว่าซั่นเพิ่นว่า บ่ได้ต้องการอิหยัง มาด้วยใจมาด้วยแรงศรัทธามาด้วยความรัก ตาเพิ่นนี่สิบ่ดีนะครับ ตามองบ่เห็น สายตามองบ่เห็นข้างหนึ่ง แล้วก็ข้างหนึ่งนี่ก็ พอมัวๆนี่เพิ่นว่า มาจากทางบางยี่ขันเนาะครับเนาะ มาขอจับมือน้องอุ๋งอิ๋งแค่นั้นครับ ข้ามฝั่งเลยครับจากบางยี่ขัน ต้องข้ามฝั่งไปทางลำลูกกาครับข้ามฝั่งไกลอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นว่า ต้องการแค่ไปจับมือน้องอุ๋งอิ๋ง ต้องการ แค่เห็นหน้าน้องอุ๋งอิ๋ง สักครั้งหนึ่งในชีวิตเพิ่นว่าจั่งซี้แหมครับพี่น้อง แล้วก็จังหวะที่ พ่อยุทธนะครับเนาะพ่อฮักของน้องอุ๋งอิ๋ง ได้พา คุณลุงเพิ่นย่างเข้าไปหาน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ ช่วงที่เพิ่นต่อแถวถ่ายรูปอยู่ เพิ่นก็ได้เข้าไปจับมือน้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งก็จับมือเพิ่น โอ้ยภาพนี้เพิ่นก็ไห้แล้วพี่น้องบัดนี้โอ้ยเบิ่งในคลิปก็น้ำตาซึมนำเพิ่นครับพี่น้อง ก็คือว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่เพิ่นจับมือแบบจับแน่นเลยนะพี่น้อง แล้วก็มีการลูบแขนเบาๆแบบ ปลอบประโลมเนาะครับเนาะ ว่าหล้าสิอยู่ ข้างๆพ่อนี่แหละว่าซั่น เพิ่นก็ไห้แล้วบัดนี้พ่อใหญ่ลุงก็ได้ลุงเพิ่นก็ไห้ครับพี่น้องโอ้ย FC ก็น้ำตาซึมนำครับภาพนี้ ก็คือว่า FC พลังเงียบมองว่าการจับมือของน้องอุ๋งอิ๋งคือเป็นแบบจับมือด้วยความจริงใจพี่น้อง มันสื่อออกมาทางในสายตาหรือการกระทำเนาะ แบบจับมือแน่นแบบจับมือด้วยความจริงใจแบบ บอกง่ายคือจั่งภาษาบ้านเราก็คือจับแบบบ่ได้รังเกียจนะครับเนาะ นี่ครับน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นเป็นจั่งซี้แหละครับเป็นแบบเมตตาสูงพี่น้อง เพิ่นจับแบบ โดยความแบบบ่รังเกียจเอาเว้าภาษาบ้านเฮานะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็น ทางคนพิการหรือหยังคือตามหน้าเซเว่นหรือเด็กน้อย แบบยากไร้หยังตามหน้าเซเว่นคือน้องอุ๋งอิ๋งนี่แบบ เห็นประจำเลยครับภาพแบบนี้คือน้องอุ๋งอิ๋งบ่ได้รังเกียจ เป็นการจับมือแบบบ่ได้รังเกียจเพิ่นเลยนะครับเนาะ FC พลังเงียบประทับใจครับ เห็นแล้วก็น้ำตาซึมนำ นี่แหละครับเพิ่นมีจิตใจ ที่ดีงามมีความเมตตานะครับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย บางคนนี่ก็บ่ได้เป็นแบบนี้เด้อครับดังแล้ว ออกลูกแบบบ่อยากนั่นปานใดแต่ว่านี่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ถึงเพิ่นสิดังแล้วก็ เพิ่นก็บ่รังเกียจนะครับเนาะ จับมือแบบจับแน่นเลยพี่น้องมีการลูบแขนเบาๆ ปลอบประโลมเบาๆพร้อม คุณลุงเพิ่นก็ไห้แหล้วครับพี่น้องบัดนี้ FC ทางบ้านก็น้ำตาซึมนะครับคลิปนั้น แต่ขนาดผมเบิ่งผมยังน้ำตาซึมนำเนาะพี่น้องเพิ่นดีใจหลาย เป็นภาพประทับใจครับ FC เห็นแล้วก็ประทับใจ ในความแบบว่าเป็นกันเองของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ จิตใจที่เมตตาแบบ จิตใจเมตตาแบบสูงส่งเลยครับ ถ้าบ่ได้เฮ็ดออกมาจากใจนี่เฮ็ดบ่ได้เด้อครับพี่น้อง ต้องมาจากใจต้องมาจากภายในอีหลีนะครับเพิ่นเป็นคนที่บ่เคยรังเกียจผู้ใดเนาะ คือจั่งเราเห็นในคลิปหลายๆคลิปแหล้วครับพี่น้อง ข้อนี้ก็ FC ก็ ภูมิใจแล้วก็ ประทับใจกับน้องอุ๋งอิ๋ง หลายครับ ก็คือว่า เราสนับสนุนหรือเราเชียร์ ศิลปินบ่ผิดคนครับพี่น้อง เราบ่เคยเชียร์ศิลปิน หมอลำปานนี้ แล้วเรามาเชียร์ครั้งแรกแล้วเราก็ รู้สึกว่าเราเชียร์คนบ่ผิดพี่น้องเราสนับสนุนเพิ่น เราเบิ่งคลิปน้องอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเราก็สนับสนุนเพิ่นอีกทางหนึ่ง เราเบิ่งคลิปน้องอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเป็นการให้มาลัย ทางอ้อมเพิ่นอีกทางหนึ่งบ่ข้ามโฆษณานะครับเนาะ ช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าช่องหลายๆช่องครับที่ถ่ายน้องอุ๋งอิ๋ง คล้ายๆว่าให้มาลัยเพิ่นทางอ้อมครับสนับสนุนคลิปเพิ่น หรือเราสนับสนุนโดยการ เวลาน้องอุ๋งอิ๋งออกเพลงมาเราก็สนับสนุนในการเบิ่งยอดวิวปั่นยอดวิวช่วยเพิ่นนะครับเนาะให้ติดหนึ่งมาแรงให้ได้1 ล้านวิวภายใน1วันนี่ก็เราก็เป็นการสนับสนุนเพิ่น อีกทางหนึ่งนะครับเนาะในการเบิ่งคลิปหรือบางคนบ่ได้มีโอกาสได้ไปเบิ่ง กิน บางคนบ่ได้มีโอกาสได้ไปเบิ่งหน้าเวทีเราก็ เบิ่งในโทรศัพท์ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนเพิ่นอีกทางหนึ่งก็ได้คือกันครับบางคนบ่มีเวลานะครับเนาะ บ่มีเวลาว่าง ต้องเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับเนาะ เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย แต่บางคนก็หาโอกาสคือจั่งผมก็หาโอกาสไปให้ได้นะครับผมก็ได้ไปแล้วได้ไปเบิ่งสดๆแล้ว ก็รู้สึกว่าภูมิใจครับ เชียร์ศิลปินบ่ผิดครับศิลปินในดวงใจ บ่เคยเชียร์ศิลปินคนใดปานนี้จักเทื่อ สำหรับคลิปนี้ FC พลังเงียบก็มีเรื่องมาบอกกับพี่กับน้องส่ำนี้นะครับคือว่าเกิดจากความประทับใจเมืองคลิปเมื่อวานนะครับเนาะ ประทับใจกับการกระทำของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ ประทับใจหลายครับ ก็มาบอกกับพี่กับน้องส่ำนี้ซะก่อนวันเสาร์ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันวันอาทิตย์นะครับ สุดท้ายนี้ก็ก่อนปิดคลิปก็ขอให้ พ่อพ่อแม่ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งสุขุสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ นอนหลับเงินให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน ร่ำร่ำรวยๆตรุษจีนนี่ก็อั่งเปาตัวตัวใกล้นะครับได้อั่งเปากันได้หลายคนละ2 เดือน3 เดือน พุ่นละพี่น้อง ร่ำร่ำรวยๆเด้อสวัสดีครับผม